สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพากันไปทำบุญนะคะ มีของมากมายเลยค่ะไปเราไปทำบุญกันนะคะ ค่ะ เมื่อเราเข้าไปในวัดนะคะ เราก็จะเห็น กับข้าวนะคะ ที่จัดเตรียมไว้สำหรับ ทำบุญวันนี้ค่ะ เพื่อนๆทุกคน ดูได้นะคะ ก็จะมีคนจัดเตรียมอยู่ค่ะ ถ้าเราเข้าไปแล้วก็เอาผลไม้หรือเอากับข้าว เอาขนมเข้าไปวางนะคะ จะมีแผนกจัดเตรียมค่ะ จะมีนางฟ้าสวยๆคอยจัดเตรียมเรียบร้อยเลยนะคะ วันนี้เราก็จะ พาชมบรรยากาศนะคะ พาชมบรรยากาศรอบๆของวัดค่ะ เพราะว่าเราเตรียมตัวที่จะ เริ่มตักบาตรเทโวกันนะคะ วันนี้ ก็บรรยากาศ ทั่วไปก็ สวยงามมากอะค่ะ เพื่อนๆ เพราะว่ามีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะคะ เข้ามาทำบุญที่วัดกัน แบบเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนหน้าตาสดใสยิ้มแย้มเตรียมรอที่จะใส่บาตรพระในวันนี้นะคะ เราก็จะใส่ข้าวสารค่ะก่อนนะคะ อันดับแรกก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่สมัย บ้านเราค่ะ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม พศ 2564 นะคะ เราจะเก็บภาพประทับใจนี้ไว้ เพื่อว่าต่อไปนะคะ ปีต่อๆไปเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศเราจะเห็น ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราอยู่ในคลิปอยู่ใน วิดีโอของเราบางครั้งเราเหนื่อยเราท้อเราก็มาเปิดดูนะคะ ก็จะเห็น เป็นพ่อแม่พี่น้องของใครหลายๆคน อาจจะ บางครั้งอาจจะ ปีต่อๆไปเราไม่รู้ว่าจะอยู่ได้แค่ไหน อาจจะเห็นหน้าเห็นตาเขาคนนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ อายุเท่านี้นะค่ะ ก็เราก็อยากทำในทุกๆปีนะคะ ถ้าเรามีโอกาสค่ะ ญาติโยมเตรียมมารอใส่บาตรกันวันนี้ก็เยอะนะคะ สาธุชนคนบุญทั้งหลาย ค่ะเห็นไหมคะ แต่งตัวสวยงามมาวัด หน้าตายิ้มแย้มกันทุกคนเลยค่ะวันนี้ จะมีแม่ขาวมีทุกๆคนที่เตรียมตัวเตรียมใจมานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะยกของนะคะเป็น กับข้าว เป็นอาหารที่พระจะต้องฉันนะคะ ขึ้นไปไว้บนศาลานะคะ เพื่อเตรียมรอ พระค่ะที่จะมา ก็เตรียมจัดเตรียมสิ่งของนะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะคะ ช่วยเหลือค่ะเราก็เริ่มได้ ตักบาตรแล้วนะคะ พระเริ่มลงมาแล้วค่ะ เราก็จะเริ่มใส่บาตรกันนะคะ เป็น ใส่บาตรเทโวนะคะ ตักบาตรเทโวก็จะ มี คนถือดอกไม้นำหน้าค่ะ ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีนะคะว่าคนที่นำหน้านี้คือใคร ชื่ออะไร ในปีนี้เราเห็นตาสายเนาะค่ะเนาะได้จับ ก็อยากจะเห็นในปีต่อๆไปในหลายๆครั้งนะคะก็มีพระค่ะ เราจะเห็นพระทุกรูปที่จำพรรษาในปีนี้นะคะ ปีพ.ศ. 2564 นี้ค่ะ เราก็จะได้ใส่บาตรข้าวสารนะคะ ก็จะ ใส่เงินซะก่อนแล้วก็ใส่บาตรข้าวสารได้ค่ะ สาธุชนคนบุญทั้งหลายนะคะ เริ่มใส่บาตรค่ะ คนที่มีจิตใจดีงามนะคะ ได้ใส่บาตรก็ยิ่งสวยงาม เป็นข้าวสารที่ขาวสะอาดค่ะ แล้วเราก็มาถึงเริ่มดำเนินการ ก็เป็นใส่บาตรข้าวสุกนะคะ รอบต่อมาก็จะมี2รอบค่ะ รอบนี้เราก็จะใส่บาตรข้าวสุกนะคะ ตาสายก็จะเป็นคนนำหน้าก่อนในทุกๆครั้งเลยค่ะ ก็จะมีพระตามหลังมานะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้มีโอกาสดีมากที่ได้ใส่บาตรร่วมกับเพื่อน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในหมู่บ้านค่ะ มีโอกาส เป็นสิ่งที่ดีค่ะ วันนี้วันออกพรรษานะคะ ขอเชิญเพื่อนๆทุกๆคนมาทำบุญค่ะ เราจะ ได้มี ทุนต่อไปในภายภาคหน้านะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็จะใส่บาตรพระกันเสร็จแล้วก็ได้ขึ้นมาที่ศาลาการประเรียนนะคะ ศาลาการประเรียนของเราหลังใหญ่มากค่ะ ใน หมู่1ตำบลบึงงามอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยมานะคะ ก็เชิญชวนนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะต้องขอฝากช่อง YouTube ของวราภรณ์ ธุระตานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ Facebook ของวราภรณ์ ธุระตาค่ะ ช่วยกดเข้ามาชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ